ริงครับดูคลื่นครับคลื่นไม่น้อยประมาณเมตรสองเมตรนะครับนี่ตั้งใจมาลองกันเลยครับดูครับดูครับมุดมุดมาเลยครับ แจ้งว่าเออโทรติดเนาะต่อไปมาไม่มีสัญญาณโทรไม่ติดอ่ะบังก็เดินกลับอ่ะดูบรรยากาศก่อนก่อนปิดคลิปนะครับ บรรยากาศบ้านพื้นบ้านสบายๆอยู่ในอ่าวเข้ามานะครับบรรยากาศดีมาก นะครับโอ้ ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเนาะเพราะเดี๋ยวปี สองพันยี่สิบห้า นี้บางก็มีเรื่องของเรดาร์เรื่องของมอเตอร์ไกด์หนักหนักขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วก็เรื่องของเฟซปลอมนะครับเดี๋ยวหันกล้องท่านดีกว่า เรื่องของเฟซปลอม เรื่อง ก็มันก็แก้ยากเราไปแก้ไม่ได้ผมก็พยายามแจ้งเตือนทุกครั้งแต่ก็ อยู่ที่ดุลพินิจเนาะเพราะหนึ่งโจรราคาดีมาก บางเลยต้องเป็นทำเป็นหน้าร้านหน้าออฟฟิศ โปรดติดตามนะครับว่าที่ไหนยังไงบ้างสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม ดูนะครับดึงดึงเรือติดหมายอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสังเกตครับอยู่บนโครงเชื้อเต็มตลอดเวลาเลยนะครับผม อ่าสังเกตนะครับวันนี้คลื่นก็ไม่ใช่เล็กนะครับมาลองกันนะครับมาลองกับทางทางรุ่นพี่นะครับคลื่น ถือว่าคลื่นคลื่นใช้ได้นะครับแต่มันดึงอยู่นิ่งตลอดเวลาเรือคาดจากหมายประมาณแค่สองฟุตสามฟุตสามสองสามไม้บรรทัดเท่านั้นในช่วงห่างของตำแหน่งที่เรืออยู่กับมอเตอร์ไกด์ Force Kraken ดำนะครับราคาก็ safe กว่าอ่าตัวนี้เป็นตัวเจ็ดสิบห้านิ้วสังเกตคลื่นนะครับวันนี้ประมาณถ้าดูด้วยตาเปล่าประมาณสักเมตรกว่าสองเมตรโดยประมาณเนาะโดยโดยประมาณใช้ว่าประมาณเนาะนี่ครับ อ่าดึงนิ่งเลยครับนี่แหล่งพลังงานครับก็ใช้โซล่าโซล่าชาร์จลงมามาลงมาอีกทีนึงครับลูกละลูกร้อยนะครับมันก็ทำการค่าค่า จี พี เอส ดึงเรือให้อยู่ตำแหน่งตลอดเวลานะครับสังเกตขี้น้ำในจอเนาะอ่าสังเกตขี้น้ำในจอนะครับมันจะขยี้อยู่ที่กองอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับสังเกตอยู่แต่น้ำวันนี้มีปลาคูดๆนะครับโฉมงามเล็กๆเชื้อดีครับแต่ไม่กัดวันนี้น้ำเสียดค่ำนะตอนนี้น้ำประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามน้ำน่าจะเริ่มขึ้นแล้วแต่เชื้อมียังไม่กัดนะครับ ออกมาด้านนอกต้องขอไปนะวันนี้แจ้งว่าโทรติดโทรไม่ติดครับผมไม่มีสัญญาณต้องขอไปนะนี่บังอัพคลิปนี้แล้วนะบังก็น่าจะถึงบ้านแล้วนะครับ สังเกตลมนะครับลมถือว่าแรงเลยนะครับครับหมวกหงายท้องเลยนะครับลมถือว่าแรงนี่แหละครับคือเทคโนโลยีของ Garmin ทำไมมันแพงกว่าชาวบ้านเขาสังเกตคลื่นที่มานะครับดูครับมันดึงอยู่จริงๆสุดจริงครับดูคลื่นครับคลื่นไม่น้อยประมาณเมตรสองเมตรนะครับนี่ตั้งใจมาลองกันเลยครับดูครับดูครับมุดมุดมาเลยครับ นี่ครับมันก็อยู่ของมันได้สบายๆนะครับแต่ถามว่า ประหยัดไหมในลักษณะที่ลมกับคลื่นมาทางเดียวกัน การทำงานมันก็จะทำงานตลอดเวลา การใช้พลังงานก็จะจ่ายต่อเนื่องมากกว่านะครับ เดี๋ยวปี สองพันยี่สิบห้า นี้โปรดติดตามครับ จ่ายยังไงให้คุ้มครับผม